เมื่อข้าเงยหน้าดูภูเขา ความช่วยเหลือมาจากที่ใด ความช่วยเหลือของข้ามาจากพระเจ้าของข้า
พี่น้องที่รัก
ผู้ทรงสร้างฟ้าและสวรรค์
กิจศรัทธา ที่สำคัญมีอยู่3ประการ ประการแรกก็คือ การทำบุญ ประการที่สองก็คือ การให้ทาน และประการที่สามก็คือ การอธิษฐานภาวนา การอธิษฐานภาวนานั้น คือการสนทนา การอธิษฐานภาวนาคือการสนทนา เพราะฉะนั้น เวลาที่เราอธิษฐานภาวนา เราจึงไม่เพียงแต่เป็นผู้ที่พูดเท่านั้น แต่ต้องเป็นผู้ที่ฟังด้วย เพราะว่าการสนทนา เกิดขึ้นจาก คนตั้งแต่สองคนขึ้นไป ที่ มีคนหนึ่งพูด แล้วก็มีคนหนึ่งฟัง แต่ว่าเป็นไปไม่ได้ที่การสนทนา จะ มีคนพูดเพียงคนเดียว และมีคนฟังเพียงคนเดียว แต่จะต้อง มีคนพูด มีคนฟัง คนพูดก็เป็นคนฟังด้วย และคนฟังก็เป็นคนพูดด้วย นั่นก็หมายความว่าเป็นการสื่อสารสองทาง การภาวนา ในศาสนาคริสต์ เป็นการที่เราสนทนา กับองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วก็เป็นการที่เรานั้น ฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า ตรัสกับเรา เราจะสนทนากับองค์พระผู้เป็นเจ้า และฟังองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับเราด้วยวิธีไหน บางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยฉันเนี่ย ภาวนาอยู่นะ แต่ว่าเป็นฉันคนเดียว ที่เป็นคนพูด ฉันไม่เคยได้ยินเสียงพระเป็นเจ้าพูดกับฉันเลยอ่ะ ฉันเข้าไปฉันก็วันทามาริอาหรือไม่ก็ฉันก็อธิษฐานภาวนา จากนั้นฉันก็ออกจากวัดหรือจากนั้นฉันก็ออกจากสถานที่ที่ฉันภาวนา ฉันไม่เคยได้ยินพระเป็นเจ้าพูดกับฉันเลย พี่น้อง สาเหตุที่เราไม่ได้ยินพระเป็นเจ้าพูดกับเรา เพราะว่า เรา ไม่เปิดโอกาสให้พระเป็นเจ้าพูด หรือเราไม่เงี่ยหูใจฟัง เราแย่งพระเป็นเจ้าพูดฝ่ายเดียว พระเป็นเจ้าไม่มีโอกาสพูด เราจึงไม่ได้ยิน เพราะฉะนั้นการภาวนาซึ่งเป็นการสนทนากับพระเป็นเจ้า และพระเป็นเจ้าสนทนากับเรา เราจำเป็นที่จะต้องมีเวลาพูดและเงียบเพื่อที่จะฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะนั้นท่าทีของการภาวนาก็คือท่าทีของการที่เราเอ่ย และท่าทีของการที่เราฟัง ถ้าพี่น้องฟัง พี่น้องจะได้ยิน บางทีเราอาจจะพูดตามภาษาศาสนาที่บอกว่าทำไมสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น และทำไมผู้เขียนพระคัมภีร์จึงสามารถเขียนตัวหนังสือลงในพระคัมภีร์เนี่ยเป็น 45 เล่ม เป็น 27 เล่ม รวมแล้วเนี่ยเป็น 73 เล่ม คำตอบก็คือ เพราะว่าผู้เขียนพระคัมภีร์นั้น ฟังการดลใจขององค์พระผู้เป็นเจ้า ฟังการดลใจขององค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วมาบันทึกเป็นหนังสือพระคัมภีร์ เป็นหนังสือศักดิ์สิทธิ์ เพราะนั้นเราจึงเรียกพระคัมภีร์ว่าเป็นพระวาจาของพระเป็นเจ้า พระเป็นเจ้าไม่ได้ยื่นมือยาวๆจากสวรรค์ลงมาเขียนบนกระดาษ แต่พระเป็นเจ้าดลใจให้บางคนบันทึกพระวาจาของพระองค์ลงในแผ่นหนัง แผ่นกระดาษบ้าง แล้วเมื่อมาถึงสมัยใหม่ก็มีการพิมพ์ลงในกระดาษ ทำไมเขาจึงได้ยิน เพราะว่าเขาเงี่ยหูฟัง เพราะว่าเขาเปิดให้พระเป็นเจ้าพระองค์ดลใจ เพราะนั้นพี่น้องที่รัก พี่น้องเวลาที่พี่น้องสวดภาวนา ก็อย่าสักแต่ว่าเราสวดเราพูดเราเอ่ย แต่ขอให้เราได้มีโอกาสเงียบเงี่ยหูฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้านั้นพระองค์ตรัสไม่ดัง ถ้ามีเสียงอื่นดังกว่าเราจะไม่ได้ยิน พระเป็นเจ้าตรัสในที่เงียบ ตรัสในที่สงบ ตรัสในจิตใจที่พร้อมที่จะได้ยินพระองค์ ถ้าเรามีความสงบ ถ้าเราเงียบ ถ้าเราใส่ใจ เราจะได้ยินว่าพระองค์ตรัสอะไรกับเรา ประการแรก ประการที่สอง พระวาจาพระเป็นเจ้าในวันนี้ พูดถึงเรื่องการภาวนาและเป็นการวอนขอ อยากจะสรุปสั้นๆว่า บางคนตั้งคำถามว่าฉันก็ขอนะแต่ว่าฉันไม่ได้สักทีหนึ่ง หรือว่าได้บ้างไม่ได้บ้าง ทำไมสิ่งที่ฉันขอ ไม่ได้ มันยากเย็นเหลือเกิน พระเป็นเจ้าไม่ได้ยินหรือ หรือว่ามีพระเป็นเจ้าจริงหรือเปล่า พระเป็นเจ้าเก่งจริงหรือเปล่าถ้าเก่งจริงให้ฉันสิ ก็มีผู้แนะนำวิญญาณ ว่า ถ้าหากว่าเราภาวนาโดยการวอนขอ และเราอยากได้ และเราจะได้อย่างแน่นอน เราต้องภาวนาด้วยเงื่อนไข3ประการ 1เราต้องพยายามเป็นคนดี เหมือนลูกของเราอย่างเงี้ย ถ้ามันซนนักเราไม่อยากให้มันหรอกอะไรที่มันขอนะ พระเป็นเจ้าก็คงเหมือนเรานั่นแหละ นะถ้าเราซนนักถ้าเราเกเรนัก เราขอพระเป็นเจ้าคงไม่อยากให้ เพราะนั้นประการแรกก็คือต้องพยายามเป็นคนดี ประการที่สองก็คือ ต้องขอสิ่งที่ดี ขอสิ่งที่ดีก็คือดีทั้งกับตัวเราและดีทั้งกับคนอื่น ประการที่สามก็คือขอ ด้วยท่าทางที่ดี ท่าทางที่ดีก็คือท่าทางยังไง ท่าทางที่มีความเชื่อความวางใจ ท่าทางที่อ่อนน้อมถ่อมตน ท่าทางที่มีความ มั่นใจ ว่าพระเป็นเจ้า ให้เราอย่างแน่นอน ท่าทางที่ต้องการสิ่งที่ขอนั้นจริงๆไม่ใช่ขอเพื่อทดลอง พระเป็นเจ้าว่าแน่จริงหรือเปล่าขอรู้สิ ต้องขอด้วยความเชื่อความมั่นใจขอด้วยความอยากได้จริงๆ เพราะนั้นการภาวนาประการหนึ่ง คือการขอการขอจะได้ต้องขอด้วยเงื่อนไข3ประการก็คือ 1ต้องขอด้วยการพยายามที่จะเป็นคนดี 2ขอสิ่งที่ดีและ3ขอ ด้วยท่าทีที่ดีและเหมาะสมและเราจะได้รับอย่างแน่นอนขอพระเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
พระองค์ผู้อารักขาที่ไม่เคลิ้มหลับไม่ทอดทิ้งไป พระองค์ผู้อารักขาทรงเป็นร่มเงาที่อยู่ไม่ไกล พระองค์ผู้ อารักขาในทุกหนทางที่ข้าเดินไป และความหวังของข้าอยู่ในพระองค์ผู้เดียว ความช่วยเหลือของข้าอยู่ในพระองค์ผู้เดียว เพราะความหวังของข้าอยู่ในพระองค์ผู้เดียว